พระอภัย ใจเต้น
แหมดัดจริต
เมื่อแลเห็น เงือกสาว
เนี่ยดูลิเกเป็นคนเดียวเลยทั้งลานวัด
แม่ชมแฉลม แก้มขาว งามพริ้วพราว เผาผม
อีหนูระวังนะลูก
ดูวรพัก คำคม
ระวังโดนพรวนเกล็ดนะลูก
ไม่ไอ้บ้า
พ่อ อะไรของพ่อจ๊ะเนี่ย
เขาไม่มีหรอกอีหนูเองก็ระวังระวังนะเขา
ดูวรพัก
มีเงี้ยงด้วย
คำคม
ฝ่ายคนไม่ใช่ปลาดุก
ทั้งเนื้อนม นวลเปล่ง
ทะลึ่งซะด้วย ทะลึ่งจังเลยนะนุ่น
สงสัยเขาเห็นของแม่ละ
เนื้อนมนุ่น
โอ้โห
ไม่กล้าดูครับ
เอดูเหอะเอ รอบนี้เหมาได้แล้วเอาเลยเอ
แหมสิผายนมอย่างกับปลาโลมาทั้งมึงอะ
ทั้งเนื้อนม ตูมเต่ง เหมือนบัวตูม งามเล่ง สวย เจ๋งเหมาะสม พี่อยากจะกอดเกาะกุม ตรงเนื้อนุ่มๆเอวกลม
บนบกมีก็ไม่ขึ้นไปคุยกันลอยคอคุยกันในน้ำกูเมื่อยชิบหายเลย
ตะคริวกินกูหมดแล้วเนี่ย
เงือกน้อยชะไม ชะไม สบตาชาย อายเนียม รูปพอหล่อ ดังทองเหลี่ยมนึกอายเนียม เนื้อนม
สวยจังลูกใครอ่ะ
ลูกฉันเองจ้า
เหรอ
เอ
ใช่เหรอ
ขึ้นบกเถอะตะคริวกินขาแล้วเอ นี่อีพวกเล็กๆนี่เขาไม่ไหวแล้วนะมือตกแล้วอ่ะ
อกสะท้อนร้อนระอุ ไฟรักบรรจุ เผาใจ เพียงได้พบพระอภัย เสียวซ่านใจ สุขสม เลือดสาวร้อนสารู้สึก รักฟังลึก อารมณ์ เขาบอกว่าเนื้อคู่จะหน้าตาเหมือนกัน
เอาเอาไงต่อพ่อรีบไปเถอะ
ยังไงดีจ้ะพ่อ
ตาว่าจะมัวแต่ลี